เอาไปเถิดแผ่นดินไทยถ้าไร้คน
ตีจริงไหม
จริงดิ ปุ่มปุ่ม
พอแล้ว พอแล้วพี่ พอแล้วพอแล้ว มันเจ็บแล้ว ตีเลยนะตาย
ว่าพี่น้องสร้าง
ยาก สร้าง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 
สร้างไว้เลยนะ สร้างพี่น้องเนาะ สร้างหลายโอ้ยเวียดเวียด ใส่เสืออยู่ใส่เสือ พอใส่เสือ
เนี่ยไปเป็นทีหรอ
ต่อใส่เสือใส่ใส่เสือ
ได้เสือเลย
เอาไปลองลอง
แต่ว่าค่ะ
เบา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 
มันอาจจะเป็นนักมวย
ไปมันอาจจะเป็นนักมวยที่สร้างไป
ช้างขี่ช้างแล้วครับตอนนี้ช้างจะขี่ช้าง
ถ่ายคลิปเอา ไปถ่ายให้ดิ ไปถ่ายให้โทรศัพท์มาตาย เออบ่ต้องถ่ายหรอกถ่ายตายก่อน
กลับกลับ
ครับครับ
ไปจ้ะ
จะได้ความรู้สึกนางช้าง
สุดยอด อันนี้พูดภาษาอะไรกับเขา
ภาษาไทย
พี่ไม่กลัวตกเหรอ เสือเสือมีไหม
เสือมีแต่
ให้เข้าไหมพี่เสือเนี่ย
ช่วงนี้ไม่เข้าช่วงนี้ก็ทำกรงใหม่
อ๋อ ขี่ช้างขี่ช้างพี่น้องเนาะพาน้องตายมาขี่ช้างมัน <laughs> จะได้เข้ามาถึง จะขี่ไปเลย เออ สุดยอดสุดยอดขี่ช้าง สร้างแรงยังวะ ช้างเผือกช้างช้างหนูเคยจากช้างก็เปล่า
ก็ปล่อยเลยครับ เที่ยวทุกคนเลย ย่านระบบ
บัดนี้พวกข้าศึกมันเหยียบถึงชานพระนครแล้ว เราจะทำเยี่ยงไรกันดีพระครู ณ เวลานี้ถึงเวลาแล้ว
สุดยอด
ที่เราจะได้ทำอะไรกันสักอย่าง เพื่อชาติเพื่อแผ่นดิน อันเป็นที่รักของเรา ไปเราไปสู้ บัดนี้พวกข้าศึกมันเหยียบถึงชานพระนครแล้ว เราจะทำเยี่ยงไรกันดีพระครู ณ เวลานี้ถึงเวลาแล้ว
สุดยอด
ที่เราจะได้ทำอะไรกันสักอย่าง เพื่อชาติเพื่อแผ่นดิน อันเป็นที่รักของเรา ไปเราไปสู้ บัดนี้พวกข้าศึกมันเหยียบถึงชานพระนครแล้ว เราจะทำเยี่ยงไรกันดีพระครู ณ เวลานี้ถึงเวลาแล้ว
สุดยอด
ที่เราจะได้ทำอะไรกันสักอย่าง เพื่อชาติเพื่อแผ่นดิน อันเป็นที่รักของเรา ไปเราไปสู้ บัดนี้พวกข้าศึกมันเหยียบถึงชานพระนครแล้ว เราจะทำเยี่ยงไรกันดีพระครู ณ เวลานี้ถึงเวลาแล้ว
สุดยอด
ที่เราจะได้ทำอะไรกันสักอย่าง เพื่อชาติเพื่อแผ่นดิน อันเป็นที่รักของเรา ไปเราไปสู้
เอาไปเถิดแผ่นดินไทยถ้าไร้คน
ตีจริงไหม
จริงดิ
พอแล้ว พอแล้วพี่ พอแล้วพอแล้ว มันเจ็บแล้ว แสดงแสดงเพิ่มแสดงเพิ่ม พอแล้วแจ้งตำรวจ เฮ้ยผมแจ้งตำรวจ
โอ้เจ็บเลยพี่น้องเจ็บเลยโอ้ยยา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 ย
มันยอมแล้วมั้ง
อ๋อพี่น้องเนาะ วัด อยุธยา
เปิดคลิปดีๆดีถ่ายกันถ่ายหมดตัวเลยเปิดคลิปคอนเทนต์
คนมาเที่ยวหลาย
ตามคนคนนี้
ตอนนี้ก็มากับปอโนเนาะ
สวัสดีครับพี่น้อง ไปถามทีมงานเลย
ไปพยายามไปหาน้องตาย วัดใหญ่ชัยมงคล รูปแบบสิ่งแสดง
ของบัตรของบัตรตาพี่น้องเลย
โอ้ มีหลายสถานที่อยู่เด้อนี่เนาะ
สามสี่คน
นี่ครับพี่น้องครับ
วันเดียว สวัสดีครับ
พ่อแต่บ่เว้าหลายนะเดี๋ยวสิพาขึ้นไปเบิ่งเนาะ
ครับผม ขอได้ครับ
สบายดีบ่น้อย
สบายดี
ตอนนี้เราอยู่ไสนี่
อ่า อยู่อยุธยา
โอ้อยู่อยุธยา มากันสี่คนเลยเนาะ
เป็นวัด วัดชัยมงคล
วัดชัยมงคล บ่แปลกใจนะบ่น้อย เป็นหยังวะ นักท่องเที่ยวคือเขามาหลายแต่ว่าวัดนี้
ก็ ก็เบิ่งสิ่งที่เพิ่นอนุรักษ์เดะ
โอ้ ตื่นตาตื่นใจ
เพิ่น ครับ
เดี๋ยวเดินขึ้นไปข้างบนก่อนพี่น้อง
ถ่ายรูปเปล่า ไม่ถ่ายเนี่ย จับให้ได้ทุกคน
ข้างในกูขึ้นขายิ่งสับประ
วัดพระแก้ว
คนเนาะ หายบ่ขึ้นเด้อ ให้ปวดขา
โอ้ สุดยอดอลังการ หินเก่าพี่น้องเนาะ สวยสวยสวย Beautiful.
สะทุกสถาน ต้องสถานสะเทือน
นี่นะ
โอ้
เอ้าหมอกูขึ้นบ่
พอกันเลยลงมาเลย
เอ้าขึ้นผู้เดียวก็เป็นเนาะคนนั้นนี่เนาะ
โอ้ยได้คลิปก็
อ้ายเดี๋ยวว่าขึ้นน้ำหมูน้ำเพื่อน
คิดว่าบ่ขึ้นเนาะ
ขึ้นไปโลดขึ้นไปโลด
พี่จะขึ้นเหรอ
เคยขึ้นแล้ว
เหรอ เดี๋ยวผมเดินดูรอบๆก่อนนะพี่ฮะ โอ้ เยอะเลยพี่น้องเนาะ เย็นเย็นเย็นพี่น้องหลังจาก ลงมาแต่ถึงเนาะก็มาเบิ่งอยู่ลุ่ม เดินรอบๆดูพี่น้อง โอ้ สุดยอดอีหลีเพิ่นสร้างได้จั่งใดเนาะ คือสิแม่นสร้างตั้งแต่สมัยแต่คราวแต่กี้พู้นพี่น้องเอ้ย สร้างไว้แต่โดนโดนพู้นน่ะ ป๊าเบื้องหน้ามีบันไดเด้อพี่น้องเบื้องพู้นน่ะเนาะ แต่ว่าน่าจะเป็นผู้ซ่อมแซมแบบว่าเพิ่นขึ้นไปหั้นนะ แต่ว่าคนธรรมดาคือบ่เอิกขึ้นบ่ได้เด้อพี่น้อง สร้างไว้ ที่มันเป็นเมืองเนาะ เมืองอยุธยาแต่เก่า เป็นเมืองหนึ่ง เมืองอยุธยา ก็สิเป็นต้นไม้เนาะ